ก็สวัสดีครับนานานักตกปลาตอนประมาณบ่ายๆเที่ยงๆนะ เที่ยงเที่ยงบ่ายๆนะครับ วันนี้ก็พามาตกปลาเหมือนเดิมครับ ไม่รู้ว่าจะมีผลงานให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันไหมนะนานาตกปลาได้รับชมกันไหมนะครับ ก็ไปลุยกันเลยดีกว่า จะเสียเวลาเลย ไปลุยกันครับ วัดเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับแต้มแรก follow fuck ปลาช่อนครับ ปลาช่อนครับ ร้อยครับแต้มแรก ปลาช่อนตัวสวยครับ คามุจิ ตัวสักประมาณ เจ็ดแปด ขีดนะครับ ตัวนี้ ตัวสวยๆครับ คามุชีครับ แต้มแรก กัดฟอลโลฟัก ร้อยครับเบส แต้มที่สอง แบสครับ ร้อยครับเรียบร้อยแบสตัวสวยนะครับ โอ้โห เต็มคำ follow fuck เต็มคำครับ follow แบทไซส์สวยๆครับ สุดยอด ก็ ไซส์สวยอยู่นะ แบท กันแล้ว วัดเรียบร้อย เรียบร้อยครับเรียบร้อย คามุนชีครับ ตัวเจ็ดแปดขีดนะครับ ร้อยครับแต้มที่สามนะครับ สุดยอดนะครับ แมวน้ำซีโน่ คามุนชีครับ ตัวเจ็ด เจ็ดขีด เจ็ดขีดได้สายพันธุ์ <laughs> สายพันธุ์ครับสายพันธุ์ โดนหลอกมาอีกแล้วครับสายพันธุ์ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ ห้าโมง ห้าโมงเกือบหกโมงห้าโมงครึ่ง เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อย เรียบร้อยครับ อือหือโดนครับ อือหือโดนครับโดนไอ้เหี้ยครับ อือหือโดนไอ้เหี้ยสีชมพูครับ เรียบร้อยครับ ไซดันโล คามุนชีครับไอ้เหี้ยสีชมพูครับ ไซดันโลครับ ไซดันโล ตัวสวยๆครับ โอเคปิดทริปวันนี้ครับวันนี้ก็หมานคนเดียวครับ สายพันธุ์ว่าไง แห้ววันนี้มาแห้ว นี่ก็ได้สี่แต้ม คนเดียวล้วนๆครับ <laughs> เอ็ม วี พี แล้วครับวันนี้ <laughs> โอเค ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าครับ วันนี้ see you again บ๊ายบายเจอกันใหม่ทริปหน้าครับ